สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาววันศุกร์นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะ วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงประจำสัปดาห์ วันที่ 5-10 กรกฎาคม 2565 นะคะ ก็ก่อนอื่นประชาสัมพันธ์นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวทักทายกันเข้ามาได้ที่ Line @131pprpl นะคะ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดไม่กำหนดแล้วแต่ร่วมทำบุญเลยนะคะ แล้วก็ ดูเลือกได้เป็น 2 แบบแบบคอคุย 30 นาที หรือว่าเป็นแบบให้อัดคลิปตอบคำถามให้ก็ได้นะคะ ขอดูเรื่องราวทั่วไปของเพื่อนๆชาววันศุกร์เลยนะคะ ชาววันศุกร์นะคะได้ไพ่ The Tower นะคะ 9 ดาบแล้วก็ Queen of Swords นะคะ ราชินีถือไม้นั่นเอง ชาววันศุกร์อาจจะไปโป๊ความลับของใครบางคนนะคะ เป็นเรื่องราวของคนอื่น เป็นปัญหาแล้วทำให้คุณกลัดกลุ้มหัวใจนะคะ อาจจะมีการเครียดแทนคนอื่นได้แทนคนรอบข้างคนรอบตัวได้ แล้วก็ชาววันศุกร์จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการ งานนะคะ มีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ต่อมามาดูเรื่องราวการงานการเงินชาววันศุกร์นะคะ ได้ไพ่ Two of Wands Nine of Cups แล้วก็ The Fool นะคะ มีการเดินทางไกลนะคะ ไปในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือว่ารอคอยข่าวสารก็ได้จากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ บางคนมีความภูมิใจในตัวเอง อีโก้สูงมากๆ อาจจะมีผลงานบางอย่างนะคะ ในสัปดาห์นี้ ความรักความสัมพันธ์ชาววันศุกร์นะคะ Wheel of Fortune King of Swords แล้วก็ The Hermit นะคะ เขาเรียกว่าบางคนดิวอยู่กับชาวราศีกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจัง perfectionist เด็ดขาดชอบควบคุมนะคะ คนนี้ แต่ว่าสัปดาห์นี้มันจะมีเรื่องราวน่ายินดีนะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ มีการเปลี่ยนเฟส เปลี่ยนสถานะได้นะคะ ส่วนสุขภาพชาววันศุกร์นะคะ ระวังเรื่องของความดันโลหิตนะคะ เลอฟูนะคะ ความดันโลหิตเลือดลมอะไรต่างๆนะคะ อารมณ์นะคะ แล้วก็พระพิฆเนศอยากจะอวยพรให้ชาววันศุกร์ว่า spiritual guest นะคะ อาจจะมีแขกรับเชิญทางจิตวิญญาณ บางคนมีเซนส์มีสัมผัสกับสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่คุณรอคอย คนที่คุณรอคอยกำลังจะเข้ามาหานะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วย อย่าลืมรักตัวเองเยอะๆ เห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ วันนี้